จะแรงเลย ไม่ต้องไกวแรงลูก เบาๆนะคะ โอ้โห โอ้โห ไกวแรงขึ้นเรื่อยๆ ง่วงยัง ง่วงยัง
อืมเอบ๊ายบาย
บายบาย
อืมอืม
ง่วงไหม <laughs> เออ เออ
อืม
เออ
อ่า
นั่งดูพี่เขาเตะบอลด้วยนะคะ ชอบเลย ไกวเองได้ด้วยนี่เขาไกวเองเลยนะเนี่ย แรงขนาดนี้ <laughs>
เจ็บป่ะ
เตะบอล พี่ทำอะไรนะ พี่เตะบอล อ้าวลงมาได้ยังไงเนี่ย เอ้ย ลงมาได้ยังไงเนี่ย
เจ็บเจ็บ
<laughs>
นี่
อ๋อ จะไปขึ้นสไลเดอร์แล้วเหรอ โอเค
นี่
อืม
บุ้ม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 นั่งบุ้ม
นั่งแล้วก็กอดอกใช่ไหม ก่อนที่จะสไลเดอร์ลงไปอ่ะ
อืม
ต้องนั่งแล้วก็กอดอกนะ เออ ไปนั่งก่อน ไปนั่งก่อน อ่า นั่งลง กอดอก ไหนกอดอกยังไงครับ ไหนกอดอกสิ เร็วๆ จะกลัวมีสติหน่อย นั่งลงกอดอก อ่า ลื่นลงมาเลย เย้ เก่งมาก <laughs>
อืมอืม
ขึ้นทางนี้ไม่ได้นะ ลื่น มันลื่นลูก พอบอกไม่ได้นะ อุ้ยพี่เขาเตะบอลกันใหญ่แล้ว เห็นไหมมีโกด้วย ไปดูสิ ไปดูพี่เขาเตะบอลไหมมีโกด้วย นู่นนู่นนู่น พี่เขาเตะบอลลูกสีส้มๆไปนู่นแล้ว แต่กลัวไป ไปดูพี่เขาเตะบอลกันดีกว่า อ่า
อืม
มันไม่ใช่ทางขึ้นนะคะลูก ทางขึ้นอยู่ตรงไหน ไป ไปดูพี่เขาเตะบอลไหม ว้าย ไปขึ้นตรงนู้นแล้ว
K K E K K K
Head head ระวังหัว head เออต้องก้มไป อ่า เก่งมาก Head ระวังนะ ระวังหน้าทิ่มไปด้านโน้นนะ จับไว้นะ จับไว้ เออ จับไว้ จับไว้สองข้างเลย โอเค อ้าว เห็นไหมว่ามันเปียกเนี่ย ก้นเปียกแน่ อ่า นั่งลง กอดอกด้วย กอดอกหรือยัง กอดอกก่อนเว้ย มันจะไหลลงมาแล้ว <laughs> จับตูดขึ้นไปก่อน <laughs> เอากอดอกกอดอก เอามือมากอดอกแม่จับไว้ให้ กอดอก เอามือมากอดอกเร็ว ไม่เอาแล้ว กอดอก เอามือกอด <laughs> ไหลแล้ว เอามือกอดอกก่อนลูก แม่จับไว้ให้ เอามือกอดอก เอามือกอดอกสองข้าง โอเค หนึ่ง สอง สาม เว้ย
น้ำ
เอาขา โอเค ลุกขึ้นน้ำ
น้ำ
น้ำ ลุกขึ้น <laughs>
เออเออ
โอเค
เออเออ
<laughs>